So whatever you play, pay with Razer Gold.
สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และใช่ครับ ผมลืมกดอัดตอนตอนตอนเปิดกล่อง จะร้องไห้แต่นั่นแหละคือวันนี้ก็มีกล่องพรีเมียมมาใหม่ใช่ไหมครับ แล้วผมก็ได้เปิดไปแล้วประมาณ หกสิบ กล่องนะครับ ถามว่าได้อะไรมาไหม ไม่ได้ครับ ใช่ โอเคก็มีได้มาบ้างแหละ ก็ได้ทางด้านของหัวนะครับ หัว Vivid Beast นะครับ ตัวชุดไอ้ตัวกระเป๋า Lost Civilization นะครับ ก็ถือว่าโอเค โอเค แล้วก็จะมีทางด้านของของเก่าๆ เล็กๆ น้อยๆ ที่ผมไม่ต้องการ แล้วก็ออกมีอีกอย่างหนึ่งคือที่ผมได้มาก็คือไอ้หัวดอกไม้ ซึ่งผมก็ชอบนะ มันก็น่ารักดีแล้วผมก็ได้มาด้วย โอเค เก๋ดี เก๋ดี แต่นั่นแหละครับ ไอ้ของไฮไลท์สำคัญสำคัญอย่างเช่นตัว เอ็ม สิบหก ก็โอเคไม่ได้นะครับ และไฮไลท์จริงๆเลยก็คือชุด Chroma Valkyrie ที่ผมอยากได้มาก แต่ไม่ได้ อ่าแถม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 รอบเดียวพอรอบเดียวพอเพราะผมส่งไปแล้วหกสิบกล่อง อันนี้ก็กล่องที่เจ็ดสิบ และก็น่าจะลงเอยเหมือนเดิม สุ่มทำไมวะ แต่นอกจากนั้นนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือทางด้านของโปรโมชั่นในซีซั่นนี้นะครับ ก็จะมีทางด้านของการเติมเงินนะครับ เมื่อเพื่อนๆเติมเงินไป เพื่อนๆก็มีสิทธิ์ที่จะไปแลกรับชุดนี้นะฮะ บอกเลยว่าฟรีนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเติมเงินดีมากๆ เก๋ดี ใช้ได้เลย ผมชอบหัวมากเลย ผมทรงผมโคตรเก๋ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีทางด้านของแพ็คราคาถูกอีกด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นแพ็คชุดนี้เลยนะครับ นี่ชุดนี้เลย ก็โอเค ถ้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อยสามสิบ ยู ซี เนี่ยแหละ มันจะมีเขียนด้านหลังด้วยนะครับว่าเป็น Cool Challenger เหรอ ใช่ป่ะ ก็เป็นชุดที่ทำออกมาแจกในราคาที่ถูกในซีซั่นนี้นะครับ แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่าร้อยกว่าเกม นอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็นพาร์ทเนอร์กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางเพจเองก็ปลอดภัยแน่นอนหายห่วง เพราะทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับ ก็อย่าลืม แอด ไลน์ at richman shop ไปด้วยนะครับ อย่าลืมแอดด้วยนะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปคลิปนี้นะครับ และสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นทางด้านของ RP นะครับที่ผมปลดเป็นที่เรียบร้อยเพราะนึกว่าผมอัดคลิปอยู่ครบทุกอย่าง แล้วก็ได้ทำการเติมตัว Activity Pack นะครับ ซึ่งก็คือการเหมือนเติม RP ให้เวลตันไวๆเนี่ยแหละ แต่สำหรับของในซีซั่นนี้นะครับก็บอกเลยว่าน่าสนใจเหมือนกันนะ อย่างเช่นทางด้านของเซตแรกนะครับที่เขาเอามาแจกเลยในช่อง Elite Fluorescent Flash นะครับก็โดยรวมใช้ได้นะชอบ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  แล้วก็มีตัวปืน พี พี Bison อีกด้วยนะครับ ที่จะเป็นธีม Warframe ซึ่งเป็นอะไรที่ Exclusive มากๆสำหรับซีซั่นนี้นะครับสำหรับหมวกกันน็อก Atlantic Tech Helmet โอเค ใช้ได้เลย ถือว่าดูเรียบง่ายและดูสวยหรูดีนะฮะ ส่วนระเบิด Atlantic Tech Grenade ใช้ได้ เรียบง่าย สวยหรูดี ตัวอวตารโอเค ไม่แย่ ตัว ยิงธนู <laughs> Archery Dance อันนี้ดูเกรียนดีนะผมชอบ ผมชอบ อันนี้เป็น emote ฟรีนะครับสำหรับซีซั่นเก้า emote ฟรีนะ ไม่จำเป็นจะต้องเติมนะครับ เกรียนดีเกรียนดี ชอบชอบ ที่ห้อยกระเป๋านะครับ ออกแนวเหมือนตัวหอยสมัยโบราณเนาะร่มชูชีพฟรี ตัวผ้าปิดปากและชุดฟรีนะครับ Street Racer skin เครื่องบินนะครับ Atlantic Tech Finish แล้วก็ตัว Emote Wukong นะฮะ Amethyst คิว บี แซด ฟรี ตัวคาในแพ็ค Elite นะครับ บอกเลยว่าเป็นคาที่เก๋ดีนะ สไตล์ดูดุดันดีอะเป็นเหมือนแบบฟันกระดูกอะไรก็ว่าไปตกแต่งกับตัวปืน ก็ดูดุดันดีถึงแม้ว่าโทนสีจะดูธรรมดาไปนิดนึงนะฮะ และสุดท้ายเราก็จะเป็นทางด้านของตัวชุดวูคองนะครับ ที่เหมือนจะบั๊กอยู่นะตอนนี้ โอเคหายบั๊กแล้ว เอาใหม่ <laughs> เก๋ดีเก๋ดี ชอบนะ อย่างที่บอกครับ ใครที่ชอบ Warframe หรือสไตล์แบบออกแนวแบบเอเลี่ยนเอเลี่ยนล้ำยุคล้ำยุคหน่อยๆ ก็นี่ครับ ตอบโจทย์แน่นอน แต่สำหรับของรางวัลในการแลกในซีซั่นนี้นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของกล่องซีซั่นสิบเจ็ด ซีซั่นแปด และซีซั่นเจ็ดนะครับ ใครที่ต้องการของพวกนี้สามารถมาแลกได้เลยนะ ในซีซั่นนี้ของให้แลกเป็นของแดงนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะ ชุดเป็นชุดแดงที่เป็นการ collab ระหว่าง Warframe เหมือนกันเป็นชุด Excalibur Umbra นะครับ บอกเลยว่าสวยในระดับหนึ่งเลย ใครที่ชอบสไตล์แบบนี้นะ บอกเลยว่าชอบแน่นอน ดูดุมาก อยากมีไว้เหมือนกัน เป็นสไตล์ที่unique มากๆ และเหมือนจะไม่มีในเกมนะตอนนี้ด้วยนะ สไตล์แบบนี้นะ แต่นอกจากนั้นก็จะเป็นปืนชมพูนะครับ Ancient Heirloom เอ็ม สองสี่เก้า สวยดีใช้ได้ แต่อยากได้ชุดมากกว่า แต่น่าจะได้ยากเกินไป แล้วก็ของเดิมๆทั้งหลายแหล่นะครับ เพราะอย่างที่รู้นะ การที่เราจะได้ หนึ่งพันแปดร้อย AirDrop คือเนี่ย ต้องไป สามร้อยยี่สิบ กี่รอบก็ไม่รู้อะคือต้องโชคดีในระดับหนึ่งเลยนะอย่างผมก็ มีโชคเยอะมากมั้ง <sighs> ได้ได้ได้แบบข้ามโดยที่ไม่ต้องเสีย เหรียญก็บุญขนาดไหนแล้ว แต่เนี่ยดูดิเห็นไหม เสียรัวๆเสียรัวอันนี้คือการันตีแล้วนะอ่าการันตีขนาดการันตีได้แค่หนึ่งอ่ะอืม very good ชอบชอบชอบดูตัวเองมาก อืมแตกแตกแตก มันคือเรื่องปกตินะผม โอ้ interesting เอามาสักเหรียญหนึ่งไหมตอนนี้เพราะอยากสุ่มเพราะมันขาดอีกแค่เหรียญเดียว ถ้าติดคูณสองเลยโดยที่เราแบบไม่เสียเลยคือแบบโอ้โห ก็ได้แต่คิดแล้วก็หวังไว้กันนะไหนมาดูทางด้านของของในซีซั่นนี้กันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจไหมนะฮะ ส่วนเท้าไฟไม่ใช้อยู่แล้ว แว่น โอ้แว่นเก๋ดี ตัวร่ม Cycle สอง เอส ห้า โอเค ตัวปืนนะครับ เอ็ม สอง สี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 ่ดิเออเป็นไรวะ ก็ดูเท่ดีใช้ได้ใช้ได้ ตัว protection ตัวหน้ากากโอเค แล้วก็มีกรอบต่างๆนะเอ้ย มีให้ดูด้วยนี่ว่ะเออเก๋ดี ตอนแรกไม่มีนะ แต่ตอนนี้มีแล้ว และการเข้าห้อง อย่างเท่อย่างเท่เอ้ย มีเสียงด้วยเหรอ เพิ่งรู้ว่ามีเสียงกันเนี่ย เออแต่ตอนนี้มันก็มีบอกแล้วนี่ว่าแต่ละซีซั่นได้อะไรแบบถาวรบ้าง อย่างเช่นอันนี้คือมันไม่ถาวรนะ แต่อันนี้คือถาวร ก็ดีนะ แต่เพื่อนๆก็อย่าลืมไต่ rank ในซีซั่นนี้นะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าซีซั่นนี้และอีกซีซั่นหน้าก็จะเป็นเพียงแค่อีกสองซีซั่นเพื่อที่จะเก็บของรางวัล cycle รอบนี้นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะตอนนี้นะ เผื่อใครไม่รู้นะ การที่เราจะได้ซีซั่นก่อนหน้านี้ ซีซั่นนี้ และก็ซีซั่นหน้า rank ที่สูงเท่าๆกันหรือสูงในระดับไหนก็ว่าไปครับอยู่ที่ว่าเพื่อนๆไปได้ถึงไหนนะครับ ยิ่งเราไปได้สูงมากเท่าไหร่ของรางวัลก็จะยิ่งดีขึ้นนะ อย่างเช่นถ้าเกิดเพื่อนๆไปในระดับ Diamond ได้ทั้งสามซีซั่นเลยนะครับ เพื่อนๆจะได้หมวกอันนี้นะครับ หรือ cover อันนี้ก็เก๋ดี แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถไปอยู่ในระดับ Crown ได้ทั้งสามซีซั่นก็จะได้ชุดนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถไป Ace ได้ทุกซีซั่นเลยนะครับ เพื่อนๆจะได้ hoverboard ทองอันนี้นะครับ เก๋มากดูสวยมากสำหรับวันนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนอกจากจะเตือนเพื่อนๆนะครับว่าผมก็จะแจก RP เหมือนเดิมนะครับ ขอแค่ไปคอมเมนต์ใน Facebook ของผมหรือใน YouTube ของผมก็ได้นะครับ ด้วย ยู ไอ ดี แล้วก็คอมเมนต์ตามด้วยสิ่งที่เพื่อนๆชอบเกี่ยวกับซีซั่นนี้หรือเกี่ยวกับช่องของผมเดี๋ยวผมจะรีบมาแจกนะครับ แล้วผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ซีซั่นก่อนผมลืม ซึ่งผมน่าจะกลับไปแจกไปที่เรียบร้อยนะฮะ น่าจะอย่างนั้น น่าจะไม่น่ามีอะไรผิดพลาดแล้วล่ะ ใช่ โอเค ประมาณนั้นแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เย้